ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูนา วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับพืชดอกกันนะคะ มีใครรู้จักดอกไม้อะไรบ้างเอ่ย ดอกไม้มีหลากหลายชนิดนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับดอกชนิดต่างๆ ว่าดอกแต่ละชนิดชื่ออะไรบ้าง ดอกกระดังงา ดอกเข็ม ดอกจำปา ดอกจำปี ดอกชบา ดอกดาวกระจาย ดอกดาวเรือง ดอกทานตะวัน ดอกเทียน ดอกบัว ดอกบานชื่น ดอกบานไม่รู้โรย ดอกพุด ดอกรัก ดอกมะลิ ดอกกุหลาบ ฝึกอ่านคำนะคะ ดอกไม้ ดอกกระดังงา ดอกเข็ม ดอกจำปา ดอกจำปี ดอกชบา ดอกดาวกระจาย ดอกดาวเรือง ดอกทานตะวัน ดอกเทียน ดอกบัว ดอกบานชื่น ดอกบานไม่รู้โรย ดอกพุด ดอกกุหลาบ เกร็ดความรู้นะคะ ดอกทานตะวัน เป็นดอกที่มีสีเหลือง และมีเมล็ดสีดำนะคะ ซึ่งเมล็ดของดอกทานตะวัน เราสามารถรับประทานได้ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ